สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง โอ้เมื่อนี่คือเป็นสีแจ้งๆนี่เนาะ หยุดให้ซะ เมื่อนี่เป็นทรงสีแจ้งๆพี่น้อง คือเป็นตาสีแดดเนาะ ล่าสุดพี่น้องเอ้ย ตายหนึ่งและตายสอง บ้านเดียวกันได้นี่ บ้านเดียวกันเลยเนาะแม่ ต่างแต่แยกต่างแต่ขวมหัวไปผุ่นซื่อๆพี่น้อง บ้านเราเองสถานเดียวกันนี่นะ ตายสองศพพี่น้อง พอเฒ่าเสียแล้วแล้วก็ปุ๊ไม่เฒ่า บ้านน้อยก็เสียแต่ว่าบ้านเดียวกัน เฒ่าบ้านน้อยก็เสีย เขาเอิ้นว่าตายซ้อนก็ได้เนาะพี่น้องคันแบบนี้ พอใหญ่พามก็สิบ่ได้ไปฮอดอัน เฮือนดี ทีมสร้างเพิ่นพู้นแหล้วนี่ ไปทำงานนำกันปลอมปลอมไปบ่ได้พี่น้องไปมาแล้วเราเจ็บเราปวดออกฮ้อน ว่าแต่เราสิอดได้อยู่บ่จ้อยสิไปก็บ่จักหรือจั่งใด ไปเฮือนดีบ่ได้แล้วบ้านนี้เบิดสองเฒ่าแหละ ผู้หญิงพี่น้องผู้ตาย ผู้เพิ่นเสียอีก เสียงนายบ้านประกาศเมื่อเช้านี่ เฮาก็มาตีหนึ่งเมื่อคืนนี่ พู้นแหละสวยพู้นแหละจั่งสิไป ช่วงเช้าก็ไปก็บ่ทันเขาแหละตื่นมาก็แจ้งละ เขาให้เวียกแล้วบ่แหละ สามคืน มันผาหัดปงแล้วบัดนี้ไผสิลงก่อนไผสิลงหลังเนาะ บ่ยาย บัดนี้ไผสิลงก่อนสิลงหลังบัดนี้
คนตายน้ำล้างให้เอาลงก่อน
เนี่ยบัดเทื่อเขาเจ้าอันบัดเทื่อเขาเจ้าเอาลงวันพฤหัสเด้ซะนะพอเฒ่าตาสิบ่เป็นวันเสาร์พุ้นติ
บ่แล้วไหลตามก้นกันนี่ละ
โอ้หากมื้อเดียวกัน
อ่า
หากเอาลงพร้อมกัน
อ่าหักหักคนน่ะไปก่อน
สรุ หากสรุปว่ามื้อนั้นน่ะเผาพร้อมกันสองศพ
อืมคือคือจะว่า ผู้นี้เอาลงวิทย์บ้านแล้วก็เอาผู้นี้ลง
อืม
อืมบ่แม่นว่าสิมือใหม่ มือเดียวกันนั่นแหละครับ เอา หักเอาผู้ตายน้ำลังนั่นลงก่อน
มื้อนี้ก็วันคานมื้ออื่นวันพุธมื้อฮื้อพุ่นน่ะนี่
อืม
ปงปะเฒ่าตากันเนี่ย
อืม ซุ่มนั้นเสือเขาลงมืออื่นนี่ก็มี เสือลงมืออื่นนี่ก็มีมืออื่นวันหยังวันพุธ
อืม
มื้อนี้วันอังคาร
อืม
โอ้ วันประหัสพร้อมกันแต่แรกเบิ่งช่วง อันนั้นก็แม่เฮือนจ้ะ
บ้านเดียวกันได้นี่พี่น้อง เขาเอิ้นว่าตายทับกันได้ขนาดนี้
คัน เขาว่าเขาเอาลงแล้วถ้าพุ่นน่ะ เขาก็โทรบอกว่าเอาลงมาเด้อทางนี้นะก็เขาก็เคลื่อนทางนี้ลงคือกัน
อืม
อืม เห็นบอกพอจะดอนก็แม่จะเรื่อง
สิบ่ได้เป็นเรื่องยังนั่นนี่ ไม่เฒ่าอีหยังก่อน ก็ยังเผามือเดียวกัน
แม่ถาวันดานี้
เออ
กับไผก็
กับไผวะ
ฮะเคลื่อนลงพร้อมกัน
จัก
กับไผกูก็ลืม ก็บักโบ้บอก
อืม บ่แม่น จักกับไผ
อืม
ลืมละ คือว่าอะไรว่าพื้น มีแต่มือเนี่ยพุ่นแหละเนาะว่าพื้นว่าสำคัญแบบเฮาไปอยู่เป็นหมู่เขาจับบนมือกับมือนั่นพุ่นแหละเนาะ
อืม
มือเผาพุ่นแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย
เออมือเที่ยวลงป่าไปแล้วก็ไปเห็ดเวียกแต่เด็กแล้วไปหนึ่งเขาเป่าไผ่ย่อคนแล้วอันนี้
อืม
ธรรมดาดอก ไปไป ไปสิไปกินอยู่ฮะ
ทำ
เว้นว่าแต่เอื้อยน้องก็สั่ง
ทำ มีแต่ไปอยู่เป็นหมู่กันนั่นแหละก็ขับกลางคืนเบิดเท่านั้นแหละ
อืม
แล้วก็มานอนก็นอนมีแต่สำนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าไว้ไล่คืนเด้ ต้องมีทราบคืน
มีแต่ มีแต่มากระหลอกเขาแล้วเนาะ
หน่อยก็ถือใจอยู่ดอก
มากระหลอกกับไผ่
ทางนี้เลือกมือเลือกเว้นคักแน่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีอัน เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ว่าตอนป่วยคือบ่ไปรักษาที่โรงพยาบาลไปแล้วพี่น้องโรงพยาบาลเขาจนบ่นั่นแล้วเขาจังส่งมาบ้านนะ ญาติพี่น้องก็อยากเอากลับขึ้นมาบ้านแหล้วเนาะเอาเพิ่นเอามาตายก็ให้มาตายอยู่เฮือนแหล้วเนาะไผสิให้ไปตายอยู่โรงพยาบาล
อืม
พอเฮือนพอซ่านคันหมอเขาเจ้ารับบ่ได้เขาเจ้าปัวบ่ได้แล้วเฮาก็เอากลับขึ้นมาเฮือนแหละถ้าสิไปดันทุลังสิไปนอนเผากันอยู่โรงพยาบาลบ่ ผู้สิไปตายอยู่โรงพยาบาลหั่นเพิ่นสิเอาศพเข้ามาบ้านเขาเจ้าให้เสียงัวได้เนาะแม่
อืม
มีแต่มานอนเผากันอยู่เฮือนนั่นแหละตายก็ตายอยู่เฮือนเฮาหั่นแหละมันบ่มีทางปัวแหละ
บ่มี บ่มีไปหับนะบ่มีไปหับไปโรงหมอในเขาก็ส่ง
ไปโรงหมอได้เขาเอาบ่ได้ไปโรงหมอได้เขาก็ส่งไปโรงหมอได้เขาก็ส่งสิไปรักษาอยู่ในสาย
ก็เอาบ่ได้
หมออยู่ไสได้น้อสิเอา พ่อบ่เฒ่าตา
เอฟ ซี ว่าเป็นหยังจะบอกไปรักษาอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ได้เอาไปทางใดก็ส่ง
ไปทางใดก็ส่งไปทางใดก็ส่งก็เลยเอามาเฮือนนั่นแหละพี่น้องเบิดเท่านั้นเนาะทางนี้นั่น ถ้าเขาเจ้าบ่หลับแล้วคือเอามาเฮือนก็ถ้าจากอยู่โรงพยาบาลเขาเจ้าก็อยู่ดอกเสียเงินนอนในเตียงเขาซื่อๆเขาก็ใส่ให้ดอกยาก็ดิใส่ยาให้ซื่อๆหั้นแหละแต่เจ้าก็เขา
มาหับบ่เช้า
มันหนักบ่เซาเขาบอกแล้วว่ารักษาบ่ได้ ถ้ามานำก็สิไปตายอยู่โรงหมอบัดเอามาเฮือนเอาเข้าบ้านนี่ก็ได้เสียงัวเป็นโตอีกพู้นแหละ
อืม
ทางที่ดีเลยมานอนเฝ้ากันอยู่เฮือนตายก็ตายอยู่เฮือนแหละพี่น้องเบิดส่ำนั้นแหละ
บ่เหิงเลย
อือก็บ่เฮิงปานใดเนาะ เดือนเป็นเดือนบ่จักเดือนนั่นเนาะ
พอเดือนนะ
ที่เราเป็นหนักๆอยู่เนาะ
อืม
เอฟ ซี ถามว่าพ่อเฒ่าคนใดเดี๋ยวจะฮู้กันให้เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยที่เฮาอันนี่นะนี่พ่อเฒ่าผู้มาเฮ็ดเฮือนนำพ่อใหญ่พามนี่แหละพี่น้องก็ทีมสร้างเดียวกันกับพ่อใหญ่พามนั่นล่ะ ชื่อเราพ่อใหญ่เตี้ยเฮาเอิ้นพ่อเฒ่าต้าพ่อเฒ่าต้าอยู่นี่พี่น้อง ทีมสร้างพ่อใหญ่พามนี่แหละ ผู้ห้องพ่อใหญ่พามซะเนาะ
อืม
ผู้ไปเบิ่งการเบิ่งงานยังวะนะ
อืมมีแต่เล่าและเบิ่งการเบิ่งงานจิก
อืม คันมีการมีงานแล้วก็แล่นไปเบิ่งการเบิ่งงานให้แล้วไปประมูลราคาแล้วก็มาชวนกันไปเฮ็ด เพิ่นหันเพิ่นแห้งเด้ พ่อใหญ่พามไปขับรถกะซ่า แต่เพิ่นไปเบิ่งการเบิ่งงานบัดนี้ก็เบิดแล้วยังวะ
ๆแม่ไพ่จะว่ามอดบ่จัก
ยัง
คำบ่เอาทานจะเพิ่ม
คือสิเนาะทีมสร้างอีพ่อคือสิแตกเลยเนาะบัดนี้
อืม
แบบไผก็บ่อันไหนเด้
นี่ก็
ทิมสร้างคือสิแตกคือสิบ่มีคนไป น้องหัวหน้าตายแหละ
คันเจ้าก็เนาะคันเจ้าก็ แห้งเจ้าไปให้บ่ได้แล้วแหละ
เจ้าก็ไปบ่ได้
อืม มื้อนี้สิแดดอยู่มื้อนี้บ่ตกดอกฝนนี่ จะป่นเฮ็ดเพื่องบ่ยายคืนน่ะ
มันได้ป่นนะกินกับข้าว สามสี่ไข่ นั่งอยู่ช่อง
แปดแปดสิบพันโลหนึ่ง
ดอกต้น อืม
ใครก็อยู่ตลาดอยู่ได้
มันชื่อใช่
เขาเจ้าเอามาแต่ไทยแต่เขาเจ้ามาเฮ็ดธงขายนำข้างทาง
โอ้
พวกของมาแต่ไทยตายอันนี้เนาะ
ว่างก่อนบ่
แม่ก็บ่ได้
ว่างก่อนเลยเนาะ
แม่ก็ได้มาพี่อ่ะบอก
ก็สิแม่นที่แม่เขาไปซันยามครูไปซันจังหันใส่บาตรบ่จัก
อืม
แล้วก็ลง
มันพหัส
มันพอหัดรถแข้งมันลง
ลงก่อน
มือเดียวกันเลยเนาะ
อือ
นี่คือจีปอนกันข้าวกับบ่ข้าวแห้ง ยันรถบักเป้บ่จักแลแก่ยาคูยาซ่ามา แต่หวยม่วงบ่ นักเรียน กายลงไปเฮือนแม่ทะบุแล้วหากจะ สิมาเฮือนบักเตี้ยอืมไปใจ
สิปิ้งมา
อืม
เอาออกอีกที่ดอกไข่มันนะสิตามป่นไข่เอาไข่กระปกกระเปกมา เออเอาแบบนี้ก็เอารสนะ เออเอาไข่มันเอาหมักไข่ให้เอาหมักดอกมัน
ง่วงก็บ่ม่วงคือกันแล้วบ้านเราออกไว้ซื่อ
<laughs> ถ้าก็เลยว่าจะหมักได้มันบาดมันบีน
โตหน่อยๆนี่แน่เมี่ยนเขาสิแกงให้เขาแกง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยสำนีนะจ๊ะ